สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโคกเขาปลา เลาะโคกเลาะปลา มื้อนี้ บ่ได้ไปป่าไผ่ เริ่มต้นเขาปลาก่อน สิหมานบ่สิหมานอันใด เอาทุกอย่างที่กินได้เด้อค่ะ พี่น้องพอหูอีโปมกับคูด พอเฮ็ดอันใดที่กินได้เอาเบิด ไป มาย่างปลาน้ำกันค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม
ที่ประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน หกห้า มันมันโฉกๆเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดเสี่ยงโชคมื้อนี้ก็ได้ นี่
ดอกแรกครับ
<laughs> ดอกที่สอง
อุ้ย
เฮ้ย
เห็ดปวกที่นี่พี่น้อง
เห็ดปวก
เห็ดปวกจิกครับ
โอ้ยเห็ดปวกแม่ห่างแม่ไม้
เห็ดปวกจิกเห็ดปวกจิก
อุ้ย
นั่นแม่นอีหลี
อืม
หากแหลมปินิด บ่งบอกว่าเป็นหัวเห็ดเห็ดเห็ดปวกจิก หืม
เห็ดตีนโคนแม่ป้า
เป็นสั้นเป็นสั้นเลยพี่น้อง
มันมีหลายแล้วอันนี้ก็สิให้กลายเป็นเห็ดลิ้นจือไปเลย ป้าดอ่อนๆ ความจริงก็มีแล้วบ่ทันได้เห็ดอยู่ต้มไว้ล่ะ
เก็บไปหลายแล้วพี่น้องในตู้เย็น
แน่นี่ท่านได้เห็ดอยู่ อืม
ไม่ต้องเอาดอก
นะ นี่ขัดเขาเอาเอาไปเอาแต่ส่วนนี่
อืม
อืม อืม
อืมปล่อยไว้ครับ
จะอ่อนให้เป็นเห็ดลิ้นจือไป หอมว่ะ ออกจากป่าแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้มาเปลี่ยนเป้าหมายใหม่มาซับหน่อใหม่หลังจากที่ย่างหาเห็ดประมาณหนึ่งชั่วโมงผ่านไป ได้เห็ดสองดอกเด้อค่ะพี่น้อง ออกจากป่าแล้วมีนัดกับ อุ้ย มาหาน้องตุ่นน้องก่อน นัดไว้สวัสดีค่ะไปเลยพูน กะมา สวัสดีค่ะโพนทรายนี่แหละค่ะ
ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟ
บ้านดงหมากไฟ
ครับผม
เบิ่งติล่ะเห็นเสียมก็โอดแทนล่ะอุ้ย เบิ่ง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 เอาเอามาเอามาวัดกันเบิ่ง น้องก้อนมาวัดกันเบิ่ง วู้ยเสียมแหม่ เคิงต่อเคิงเลยนี่แหละของแท้ ไป เห็นแค่เสียมกันนี่แล้วไป
ว่าเมื่อพี่น้องมาตั้งแต่ฮอดอีกอยู่นี่
นี่
ป๊าด
ไป หาเห็ด
ว่ามันก็ต้องเอาแบบนี้แหละมันจังบ่ได้มุดเข้าไปเนาะ
เห็ดบ่ท่านออก เห็ดบ่ท่านออกเด้อค่ะพี่น้องโพนทรายออกสองดอกนั่นแหละ นี่สิไปซับหน่อใหม่ป่า ลุย
สวัสดีครับ
พี่น้องครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟน้ำ
อืม
เย็นสบายพี่น้องมือนี้สุดยอดเลย
หลายตัวนี้ เย็นสบายย่อยโปกๆนะ
มาพี่น้องมาเมื่อยๆแล้วกัน
นอแหลกแหกหมานอืมเขาเอานอใหญ่ไปล่ะเดี๋ยวจะเอานอเตา นี่กะ อืม นอละคำสองคำ อืมนี่นี่นี่เบิ่งกอไผ่หลายเนาะ หลายแห่ง เป็นอุโมงค์ ได้มาสัมผัสล่ะ หาหน่อใหม่บ้านน้องตุนน้องก้อน
อืม
อืม
แต่ว่าแปลนแปลนกลัว แปลนกลัวบ้านนั่นขุนไส้ทองเด้
อืม
แปลนกลัว แปลนเป็นอุโมงค์เขาดีอยู่ ไข่อยู่
ใครอยู่เหลือบ่ล่ะกันย้อนเป็นอุโมงค์นี่แหละ
แต่ว่าสิเหลือบ่ทันล่ะ อัน
ตัดอยู่บ่งวังหนึ่งแปมาโอ้ยมีดหาย
โอ้ยมองใด
ได้มีดมาแล้ว นี่ เป็นแล้วก็สิเริ่มเป็นแน่แล้วแหละพี่น้อง ฟัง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  นี่อยากให้ฟังเสียงอู้ นอวิดพออีกนอ ให้ ให้ล่ะ
อ้าวมีดมา
แป๊บหนึ่งโอ้เขาเจ้าเอานอนั่งดิน
แม่นเพิ่นเอาไปแล้ว
ข้าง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 สายมือครับพี่น้องเห็นแต่ขาวๆเพิ่นบ่เอานอนี่
นี่
หุ่นเด้นอเต่า ข้างใน
ไกลโพด
เบิ่งอย่าบัง ก็เป็นหลุงๆเป็นแป้นเติบแน่อยู่เนาะเว้าถึงว่า
แม่นครับ บ่บ่บ่หกคือจังอยู่บ้านกันขุนไสทอง
เพิ่นบ่ค่อยถางบ่ทางพุ่น
แม่นแม่น
มาทางพี่อ้ายเห็นอีกเต่านึง แต่จะคำนี่อายแบบนี้
อุ้ยคำหนึ่ง
เอ๊ะอีพอ
ไก่ผูมาห้อง
เสียงยายเหลือดหัวหล่ออยู่ฝั่งพูนเฮ้อ
เสียงไก่บ่
เฮ้อจ้า
มาหาหน่อใหม่ลุงมาเป็นไก่
โอ้ยเฮ้ย
อืม
นอแบบนี้เพิ่นบ่เอา
นะ
อืม
เราหน่อ
เพิ่นมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนเด้ เฮามาหลัง
นี่ ก็นอแบบเฮาเอาล่ะเพิ่นบ่เอา
นะบ่ได้เทอุ้ย
นี่
ถืองาใหม่กล่องเดิง โอ้ ดูดก่อไผ่หัวอักฮึตาท้องเฮ็ดอีหยังออดแอด ซ้ำหนอ อุ้ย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 พี่น้องอิง <laughs> พี่น้องอิงก่อไผ่
อุ้ยเห็นบ่พี่น้องเอ้ย นั่นอู้มีแต่หนอใหญ่ๆ
อืม ก็ มือสัมผัสได้ไก่กว่า บองเมื่อวานเพิ่นก็เลยปาดได้แขวกแขวกแขวกโอ้ เพิ่นเอากระเป๋ามานี่อุ้ยนอนนี่แหม นี่
เออ
ที่พอนี่
พ่อจ้าเอ้ยมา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 
พูด ข้างพูดอยู่คนละอุ้มค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ยายจะไม่กล้ากับน้องตุน เขาเจ้าบ่เอา ได้อยู่ดอกป้ายๆนั่น
เขาบ่เอาบ่มันมันสูงแห้งแหม
บ่เอาเพิ่นปล่อยมันเป็นลำ
โอ้ยลำมันหนาโพด
ผ่านผ่านมาจากแต่พี่ ผ่านแต่พี่มาหอดพี่เด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ อ่อนพอดีอุ้ย
อืม
คือมืออ่อน
โอ้ย
มันบัง
ไปทางปุ่น นี่รอด
โอ้ทหารอดทน โอ้ยทหารราบจังกันกล้าว่า
อืม
โอ้
หากระเป๋า
มาปวดตัวเฮ้ย
<laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> ค่าสัมภาระอุ้ยเออเอา อืม
อืม อืมได้ยัง
ได้แล้ว
ออกมาเบิ่ง
เออเออเออ
เออ หนีบ่พ้นดอกไม้ดอกพี่น้อง
<laughs> ช่วงนี้
ช่วงนี้
พอเครือมันต้องสงสัยพี่น้องแม่นมันแซงบ่นี่
แม่นบ่ แม่นบ่
แม่นบ่
คิดว่าเด้
แม่นเพราะว่ามันไก่มูน
เพราะว่ามื้อนั้น เออเพราะว่ามื้อนั้นเห็นอาคอมกับใบแบบนี้แหละแล้วก็มื้อวานนี่ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นเออเพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ว่าเครือมันแซงตัวนั้นเพิ่นว่า
นี่
เงามันอยู่ไสบัดเนี่ย
เฮ้ย อย่าเพิ่งหาสอช่วงนี้ หลายอยู่ได้ล่ะนี่ มันแซงคือมันเผานี่พี่น้องนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นเงาแล้วเห็นเงาแล้ว
แม่นบ่ เอาวิอยากลองคุณมันอยากอยากอยากเรียนรู้ อยากเรียนรู้
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ นี่นี่เห็นเงาแล้ว
นะ
รุ่นรุ่นรุ่น พี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น
เห็นเงาเห็นเครือ อุ้ยนั่นนั่น
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ขี้ดิน
เฮ้ยก้อนขี้ดินตีอุ้ยว้าย
<laughs> โอ้ยเห็นเหลืองเหลืองว่าแมน
ว้าย
<laughs>
มันก็เป็นก้อนเนาะ
โอ้ย
อืม
อืม
ปานว่าเห็นทองคำ
อยากรู้ว่า มันเป็นแบบใดอีหยังพี่มันหากมันบ่นี่
แม่นบ่
แต่ว่าห้อยเขากุดอยู่เขาถมไว้ โอ้
อุ้ย
บ่มีบ่ทันลง
โอ้ยนี่นี่นี่แม่นแม่นอีหลี
โอ้บ่ทันลงหัวนี่
บ่ทันลงหัวบ่ทันเป็นหัวมันแซงอีหลี
บ่แม่นหน้า นี่
แซงอีหลีอ่ะโอ้ยถมไว้ถมไว้ถมไว้ บ่ทันได้ฮอดหน้าเพิ่นครับบ่ได้แท้
ลงไปทางนั้นนะ มัน ตั้นบ่พี่ซอยตั้นพี่มาซอยพี่
ตันอยู่แต่ว่าหม่องนี้เป็นกอไผ่
นะ
เขามาเมืองนอไหม
จ้าเอ๋ ได้บ่น้องต้น
ได้ยืนนอหนึ่งสองนออยู่ทางใน มาก่อน
โอ้ย คือมืดแท้บองที่ดูดนั่น
มือหุ่นเป็นอุโมงค์เข้าไปทางใน
อืม ได้นอนนั่งดินเนี่ยบ่
ยังมาท่านพอเลย
แม่นแม่นแบบนี้เขากวนเอานอนนั่งดินบ่นี่
แมนแมนครับนั่นนี่นอหนึ่ง
นอเต่า
แมนมาก
แม่นนี่
เห็นจักนอ
เห็นสองหนึ่งสองค่ะ
อืม
อีกนอนหนึ่งอยู่ทางซ้าย อันนี้
นอจังสิพากันเอาบ่ต้นนี่
มันแต่มันตำแห้งบ่เอามันทางหลังมันแข็ง
เออแม่นนะครับ
อืม
พวกเราเอาเบิดว่ะ เก็บเก็บเรียบ
พอได้อยู่
ต้มเอาไปต้มต้ม
แม่
นั่นทางพุ่นทางขวามือเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนั่งดินหรือบ่นั่งดินดูดิ
ไผ
นั่นเด้โพอยู่ล่ะเดี๋ยวสิสี่บอกเดี๋ยวสิเอาตัวนี้ก่อนแป๊บนึง
เอาแม่แบ่งกันอันแบ่งกันพุ่นละเนาะ เออเพราะมันได้คลิป
อืม บ่น้องเขาสิให้เขาเอา
นะ
<laughs> เออ
ปันกันปันกันเอาน้ำกันแล้วเนาะ
เขาเป็นเจ้าบ้าน
เออเรียน เงินหน่อยน้ำกัน
<laughs> สั่น โอ้จักแมงวันตอมอีหยังดอก นี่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 เขาว่านอนนั่งดิน
นี่นะ
แมน แมนบ่
อุ้ยแมนอีหลีอ่ะ
นะ
แมนแมน
เคลียร์ค่อยๆขี้ดินผงใส่ตาพี่น้อง
ที่ตั้ง อยู่ตั้ง
โอ้เป็นจังซี่ติ
อยู่ในกอไปครับ
อุ้ย แมน
ก็ งุมงิมงุมงิมอยู่
ก็ ก็ว่าเป็นนั่งดินเนาะ
น้องต้นก็น้องก้อน
ที่ไหนได้เต่าข้านออกมา
อืม
นอเต่าอันนั้นว่า
นอนนั่งดินคู่กับนอนเตา
ใส่ละเงาเพิ่นอยู่ใส่หอดยังนี่ เอาเด้อ
เอา
จึก จึก จึก
อืม
คือเป็นสัตว์
คือหลายจึกเอาเถอะ
ฮะ
ได้ยัง
จึก ได้ครับ นี
โมเมน่เอามา
อุ้ยจานผ่านเลย
บ่ โมเมนนั่งดินเลยนี่
นั่งดินนั่งดินหน่อย
แมน
บ่
นั่งดินน้อย
อ๋อ
นั่นเห็นบ่ นี่นี่นี่อันนี้
โอ้ยเบื้องหลังช่องน้องต้นกับน้องก่อนต้นกับก่อนบ้านดงหมากไฟโอ้ยทุลักทุเลอย่างสี่นี่คือการกะสนะ มีราบคาน เออ คักเลย
แม่นแม่นแม่น
เกิดไกลกอทั้งหลังมันสินอนใหญ่ๆ
อีกนอนนั่งดิน แต่ว่า
อุ้ยเฮ้ย
อยู่คนละฝั่งหยัง
เครือมันแซงเต็มเลย
แม่นเห็นอยู่
เพื่อมันแซง
เพื่อมันแซง
ปาด
เคลียร์เอาหน่อไม้
นะ
มันแซงมาท่านเป็นหัว
เออว่าท่านเป็นหัวแม่นอยู่
อืม
เพิ่นเป็นโตอยู่
ยังไม่
เอาง่ายมุมกล้องพะนะพี่น้อง ผมสิเอาแล้วเด้อเดี๋ยวนี้เด้อพี่น้องเตรียมตัวเด้อ
บ่เอาปกดิเพิ่น
ฮะ
เอาปกก่อน
ปกหยัง
เอาภาพนิ่งไหมถอดเสียมออก
มันไก่
ไก่บ่เป็นหยัง
นะ เอาตามคำเรียกร้องครับพี่น้องเอาเด้อพี่น้องเด้อกันหายใจนำเด้อหนึ่งสองสาม
อึบ
จึก
ห่วยอย่าไปต่ำเลยนะ
จึก จึก
โอ้หลายจึกแท้
จึก มันต้องเน้นต่อ
โอ้ หาจึกล่ะ
เอาได้แล้วนี
อ่
เป็นจังไดพี่น้อง
ีพองามเนาะ
นี่แหละครับ
นวลอองตองเลย
หน่อไม้โอ้ยหน่อนางดิน
นางดินกับบ่เชิง
เอาเอาจับเอา
กะกะกะแมนอยู่ทางทางไต่เป็นนางดินแต่ทางปลายบ่แมน
แมนครับ
กะเขาผลดินละเด้
แมนแมน
อุ้ยอ่อนตัวละอาย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปตามกวนไปเฮา หีบ หืม อุโมงค์
โอ้ยเป็นตะลอยมานอนเว้นดีแท้
ของ สิมีสิมีหมูเหี่ยวๆนอนอยู่ข้างๆนั่นตี
เครือเถาวัลย์
ไป งู
นี่เห็ดตับเต่า
เนาะ เป็นแต่มีเห็ดตับเต่าเนาะ
เนาะ อันนี้มันแซงออกนี่ขุดง่ายเด้นี่หมองจังซี่
หมุดมาพออีกแล้วเนาะนึง
จึก จึก
เอื้อสองจึกเข่าเลย สาม
เรียบร้อย
เรียบร้อย <laughs> แม่นเนาะอุ้ยมันค่าหากหากหากไอ
บ่ต้อง
หากก็ไผ่นี่แหละ
แม่นบ่ต้องห่วงดอกเรื่องแท่งสำหรับผมนี่แท่งแม่นโพด
เออถอยออกมาถอยถอยถอย
นี่
น้องงามเนาะ
นี่พี่น้อง
เยอะได้ติด
ให้อีกหน่อหนึ่ง
นี่แม่นี่แม่
อ๋อทัดกันมา บ่เห็นหุง เดี๋ยว
นี่
อุ้ยนอบักงาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์
นอน
เลย
พื้นที่ก่อน
นี่งามแห้ง
เคลียร์พื้นที่ก่อน
จึ
เออ
ก
อือ สอง
ได้แล้วได้แล้ว
สามจึกว่ะเออโอ้ย หนองงามๆลากออก้มา
อุ ย อุ้ย แถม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 
งามเนาะ อืม
มามา กล่องมา เมียบสมบูรณ์เลยพี่น้อง เอาขาเป็นตัวตั้งเอาตัวเป็นตัวตี
เห็นบ่
โอ้ยเนาะ
เฮิงที่ละดุด
บ่แม่นผมเด้อว่าหั่น
นี่จะได้เท่าอย่ามาเว้า เจ้า
อย่าดิ้นขาอย่าดิ้นเฮ้ย
เป็นหยัง
ขาห้ามดิ้นขานิ่งๆ
ไปดุดไปทางไหนอีก
ให้มันสั่นแต่หัวนั่น โอ้ออกได้บ่เนาะ
โอ้ย
ออกได้บ่เนาะโอ้ย
โอ้ยเนาะ
เอา ปลดบ่ได้ผมถือกล้องอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว ก้มลงก่อน นี่ เอา เงยหน้าขึ้นมานี่ <laughs> เมืองวันนี้เดี๋ยวสิตัดเอง เธอมาถ่ายดีกว่า อันนี้ได้แน่แล้วล่ะพี่น้องนี่ หนองามครับ มื้อนี้บ่เน้นปริมาณเด้อพี่น้อง
เหลียวสองหนอมาอ้ายมา
เอองับออกมัน
เลย
ตัดเลยเด้อ เพราะว่าเป็นหนออันนี้แล้ว โอ้ วันนี้มีละคม
มีดจังสี่เลยมันดีกว่ามีดแหลมเมื่อวาน
นี่ครับ แม่น
มีดทำกับข้าว
มีดแหลมเมื่อวานนี่มันเสี่ยงต่อมีดหัก
แม่น
น่ะ
แต่เสียดายแท้บางนั้น
เออ
ถ้าเสียดายแท้
บ่เป็นหยังมันแก่แล้ว
สิ
หม่องขอมันพอดี
มาหลุนหมอนั่งดินบ่นี่
แม่นบ่
บ่แน่ใจ มันเข้าอยู่หัก ทางผีมัน
มันงอแล้วมันฮอดหม้องงอพอดีงอขึ้นพอดีเนาะเออ
อืม
โอ้งามมาตรฐาน
งาม เตาอีกหน่อยนึง ชึบ อย่าหับแม่มันสิแทงมือ
อืม
ขนาดนี้เที่ยงแล้ว อ่าย่างมา
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเอาหน่อไม้
ก็แน่มันเป็นทึบๆจังซี่เองเฉพาะน้องตุ่นน้องก้อนใส่ไฟฉาย
อืม
นี่ใส่หม้อแบตเอานอเอียง พอได้จักคำสองคำก็เอาดอก ชัว ชึก ใส่ดูๆมันจังสิได้เข้าๆเสียมนี่ ซื้อมาบ่เคยได้ใส่ อืม ได้แล้ว เออ โอ้ โอ้โอ้ยเต็มตา โอ้ย หน่อไม้อันนี้คือจังหน่อมันซักลงไต
นะ
พี่เออ ซักลงท้องขี้ดิน
เอายากกันแล้ว
อุ้ย อุ้ยเอาเสียมาขุด บอกผิดว่ามาเอาหน่อนี่ก่อน โอ้นี่ลบมาเอาหนอ
มุน
ซักลงขี้ดินโอ้
มุนอับหับ
โอ้
<laughs> ขาวๆของสันว่าแสบ
โอ้ ได้แต่นอละสองสามคำ
นั่นล่ะมันแสบ
โอ้นออยู่กลางกอกลางลำแน่เขายากเดี๋ยวให้บาวิดพยายามดูดหมด
อุ๊ย คือสิฟงไปไกลแท้ อืม อ้าว <laughs>
มื้อนี้ก็บ่เช้าทำหมู่บ้านเนาะ
บ่ปลาปลานี่เย็นพี่น้อง
เออก็มองมันนั่นมันเป็นอุโมงค์เนาะ
แปลก แม่นครับ
ลมมันลวงเขาอุโมงค์
ปลาหมู่บ้านนี่อุ้ย ทรหดสุดๆเลยครับ นี่ล่ะคนอยู่นี่
ออกมาตีล่าออกมา
เห็นคนบ่
เออเห็นแล้ว
เห็นยังคน
<laughs> จะเอ๋เห็นแล้ว
ฮะ เห็นแล้วเห็นบ่
อืม
นี่ล่ะคนเป็นจังซี่ล่ะ
เอาว่าเย็นดี
เย็นดีพี่น้องเย็นดีดี
ทะลุอ้อมก็ภัยอยู่
เอาเด้อ
เออ
เอานอนนี่ไปก่อน ปั๊บ
อืม หัวเกือบโน อ่ะอีกนอละ นอใหม่นี่เวลาเคลียร์นี่บ่อยากออกบ่อยากไปแล้วค่านั่นค่านี่ ย้อนกลับคืนก็มี
เอาเด้อ
เอามา
ปิ้ว
โอ้ยคนอยู่ทางพี่ล่ะปือไปเห็นหยังทางพูน
มันบ่มีจังหวะดึกไปเด้
โอ้ ดูดข้านเขาไปเอาล่ะเห็นนอใหญ่ๆ ใหญ่บ่
ใหญ่เออใหญ่อยู่ครับมันต้องตั้งลำแบบนี้ ป่านี่ดีอย่างหนึ่งพี่น้องนอนได้เลย
อืมเอาหมอนบ่กะสนะ
บ่บ่เอาก็ได้ เกรงใจ อุ้ยนอนนี่คือเป็นจังซี่
เป็นจังได ว่าสั่นเขาก็เอาแล้วว่ะ
นะ
<laughs> ว่าสั่นหมู่เพิ่นก็เอาแล้วว่ะ ได้ยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นอนแน่มันก็อยู่กลางก่อ ปือออกมาโหลด
เออ
อืมได้แล้ว
ได้แล้วพี่น้อง
มา
เอาเด้อ
เอามา
เอา
<laughs> นองามเติบตัวละอ้วนๆเลย ออกมา
เอาคือกันเหรอ
อิหยังอ่ะ
นั่งนั่งท่าโดน ลมมันดันออกทางเก่า
อืม บ่บ่หัก
เดี๋ยวจังตัด เสียมมันได้ลงหมองนี้แล้วเด้เฮ้ยมันมันเลือกหมองลงบ่ได้เด้ เพราะว่าเสียมเสียมเฮามันบ่คม นี่ เราจะเอาไปทำหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะครับ
อืมนอนนี่หูเอ้ยอุ้มนี่หูสึกว่าหกหกแห้งเติบ
โอ
อ๋อ
้ ย
เสียมทางเขาแห้งแต่เขาไปไหน เขี่ยออกมานอกเด้อบ่แม่นเขี่ยอันน่ะ หน่อไม้นี่ก็แปลกได้แห้งเขี่ยแห้งเขา ไปแล้วทางมา
เอาจับเอาเฮ้ย พี่อีกหน่อหนึ่ง
ไป
พี่พี่พี่ทางพี่มาพี่
ใส่
แน่
เป็นนอแหนงบ่
ครับบ่นอขึ้นเลยล่ะแต่ว่าเพิ่น
นี่เวลาเขาเผาเวลานี่เขาเขามาหาเอาแหนงมันแบบนี้เด้
ได้คือเก่า แม่นครับ
ดินบ่นี่
เบิ่งก่อน บ่แม่นเต่า มีดมีด
อืม
เดี๋ยวจะเอามีดเล็มเอาตัดแต่งงามๆ
จูด แกะถูกๆๆแกะ
นอซ้ำๆนี่นี่ทุบๆๆเอาเลยพี่น้อง เออ
อืม เรื่อย โอ้ย
อุ๊ย
หักหัก หักสีไปๆแน่นั่น เออ
เออ อ่ะ พอดี
ได้เติบเลย
มีบ่นั่นก่อนน่ะ
มาสวยๆมีมี ถ้าเห็นนอล่าอยู่เนาะ
บ่ครับทางพี่บ่มีดอก เออ
เนี่ย ก็เอามาออกมาทางนี้
เออมันได้ออกมาหันแล้วก็ให้มันออกไป
หัวแตกโอ้โห นออยู่หัน
นอเดียวครับ จะน้อยก็สิพอแล้วล่ะครับพี่น้อง นอนี่นองามเด้นี่
ไม่พอแล้วแหละบายล่ะ
อวบอวบงาม
มันคาอยู่บนนี้ มีดมันเลยเข้าบ่ได้ เออ แทงปากสัตว์แน่บ่สัตว์แน่ก็ เอายากยากพี่น้อง นี่ยังเขาว่าเอาหน่อไม้ของแท้ ดุดทุลักทุเล โอ้ตาทองหลองหมอลำถือกระตาหน่อยตาวคืนตาทองว่ะไปถอยทับแล้วมาเด้อน้องต้นน้องก้อน ไปถอย อาดของน้องต้นน้องก้อนสะพ่อเสียงถาง
สัมพ่อถางเอา
ขวกขวกอยู่
เอาอยู่กอเดียวนะ
โอ้ นา
เนียน
โอ้ยสมถาง
เอาว่าท่านเบิดยังยังอีกอยู่ฝั่งหนึ่ง
นาสมถางเอาอีหลี
เนียน
งามเนาะโอ้ยของใหญ่จะไม่กล้าโอ้ของตาทองไหมล่ะ ในนอไล่อยู่ตัวนี่งามเนาะ อืม เอา อวบเนาะ โอ้
ขาดแต่ว่ามันดังก่อน เออดีดี
งาม
อืมงัวงามผู
อืม
ตัวนี้
ล่ำเพิ่นน้อยเนาะแต่ว่าหนองาม
นออวบ
ใหญ่
ไก่น้ำ น้องต้นที่ซับไห้มันอยู่กลางกอ อุ้ยอุ้ยเสียมยาวชั่วเลยเธอเดียว เห็นบ่ไอวีด
โอเค โอเคแล้วต้นโอเคแล้ว
เห็นบ่แท่งชั่วเธอเดียวเลย <laughs> มา <coughs> เบิ่งไปหยัง ข้าน้ำเอาออกไปได้อีก
เออเอาออกไปทางพุ่นก็ได้ต้น
อืมพูดเบิ่งขลากขลากไปบ่เห็น ไอ อืม อืม โอ้ยไหนไปไป
อืมนี่ละแซ่บ
อ่อนๆ เดี๋ยวฟาดเขาหัวเลย เนาะ
อืม
เอาตัดเลยอ่ะ อืม อื้ออื้ออื้ออยู่ ไป
ใจสิขาดน้ำ
อุ้ยนอนนี่อ้วนเนาะ
อ่อนดีดีเลย โอ้ยมาฐานเลย
เบิ่งอ้วนสั่ง โอ้ยมือคนก็อ้วนนั่นบังอุ้ยเบิ่งมือเจ้าเมีย โอ้ยจะอีหยัง แล้วนอลายมือนี่ น้องตุ่น นางวี่นางผัด เฝ้านอใหม่ไว้ท่า
เย็นดีนะต้นเนาะ เย็นสบายดี
ใส่เสียมยาว
โอ้ยโผล่ขึ้นซ้ำนี่
บ่ นะ
แม่น
บ่เห็น ชัว
มันทำอะไรมันติดต่อ
ก็มองนี่เด้มองแต่ท้องยาง
โอ้กระซองบ่ดีเนาะ
อืม มันต้องสังเกตดีๆฟาดนอบักงามเลยพี่น้อง
อืม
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 ถอยทับแล้วครับพุ่น พากันออกมาแล้วแดดฮ้อนฮ้อนครับ
โอ้ยเป็นสาย
เย็นสบายดีครับ
สายสาย สู้เยี่ยม
เย็นน้ำ
ไป คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แหละค่ะพี่น้องขอบคุณน้อง ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟน้ำเด้อค่ะ ที่พาพี่เจยมาซับหน่อใหม่งัดแท่งัดงัดแท่งัดมือนี่
งัดกันงัด
มันหมานอยู่ค่ะ
งัดกันงัด
ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะฝากน้องต้นกับกรนำบ้านดงหมากไฟด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ